สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะ ช่วงนี้เกมมันไม่มีอะไรนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ จะมา มโนนะครับ หรือคาดการณ์วิเคราะห์ skill เจ้าตัวคิโดนะครับ ในร่าง SP เนาะก็เขามีประกาศมาแล้วนะครับ ว่าคิโดเนี่ยจะมีร่าง SP นะครับ โอเค เดี๋ยว ตัวการประกาศเนี่ยเขายังไม่ได้มีไอตัว teaser หรืออะไรเกี่ยวกับ skill มานะครับ ก็คือจะมา มโน skill ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ พอตามความคิดผมนะ ผมอยากให้มันเป็นตัวความหวังของหมู่บ้านนะครับ <laughs> โอเค เป็นยังไงเดี๋ยวจะจะมามโนไปด้วยกันนะครับ โอเคก็ คิโดนะครับในร่าง เอส อาร์ เนี่ย skill ที่เป็นจุดเด่นจุดขายของมันเลยนะครับ ก็คือ skill ล็อกแถบ turn นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนล็อกแถบ turn เอาไว้นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือ skill ที่เด่นที่สุดของคิโดแล้วนะครับ ทีนี้ มันมี skill ล็อกแถบ turn เนี้ยนะครับ แล้วถ้ามันกลายร่างเป็น เอส อาร์ เอ้ยกลายร่างเป็น SP นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ การการที่ ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นตามที่ผมหวังนะเว้ย ตามที่ผมหวังไว้อะมันจะเคาน์เตอร์ไทชะ แล้วก็เคาน์เตอร์ทีม speed ได้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้เกมเนี่ยกลับมาสามารถเล่นช้าได้แบบได้แบบจริงจังนะครับ โอเค เดี๋ยวมันเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ ตัว skill ล็อกแถบ turn คิโดนะครับในร่าง เอส อาร์ เนี่ยมันก็จะทำหลักๆเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะโดนล็อกแถบ turn เล่นเกตไม่ได้นู่นนั่นนี่นะครับ ทีนี้ถ้ามันกลายเป็นร่าง SP แล้วเนี่ยนะครับ ผมนะครับ อยากที่จะให้คิโด SP เนี่ย มันมี skill กางเขตนะครับ อัตโนมัติไปเลยนะครับ หรือมันจะมี skill สัก skill หนึ่งที่แบบว่า กดปุ๊บทุกตัว ในเกมโดนในในสนามอะโดนล็อกแถบ turn ไปเลยนะครับ หรืออาจจะฝั่งศัตรูอะทุกตัวโดนล็อกแถบ turn ไปเลยเว้ยเออผมอยากให้มันมี skill ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดทางที่ดีอะผมอยากจะให้คิโดอะมันมีเขตเป็นเขตคิโดนะครับ แล้วก็เริ่มเกมมาเริ่มเกมมานะเว้ยเปิดเกมมา ศัตรูทั้งหมดจะโดนล็อกแถบ turn ไม่สามารถเร่งเกจได้นะครับ อันเนี้ยสิ่งที่ผมอยากให้อยากให้มันเป็นนะครับ หรือถ้ามันจะดู โอ พี ไปหน่อยก็อยากจะให้แบบว่าเปิดมาทั้งเกม เปิดมา ทุกตัวละครบนทุกตัวละครในเกมเกมนั้นนะนะครับ สมมุติใน พี วี พี นะ เปิดมาปุ๊บคิโดกางเขตเสร็จทุกตัวจะไม่สามารถเร่งแถบ turn ได้นะครับ จะเล่นตามเกจของ speed ตัวเองอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วถ้ามันเป็นเขตที่สามารถล็อกแถบ turn ศัตรู ไม่ให้สามารถได้รับความสามารถจากการเล่นเกจนู่นนี่แล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกทีม speed สอง เกจนะครับ หนาวไส้แน่นอนนะครับ คือแบบว่ามึงหนาวอะนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะในปัจจุบันเนี้ยมันจะมีทีม speed สอง เกจนะครับ หรือทีม speed ที่มาจากไทชะนะครับ ไอ้พวกเนี้ยโดนแน่นอนนะครับ แล้วการที่มันล็อกแถบ turn ได้เนี่ย มันจะเคาน์เตอร์อะไรนะครับ มันก็จะเคาน์เตอร์ไทชะนะครับ ที่ตอนเนี้ยมันน่ารำคาญใน พี วี พี มากๆนะครับ แต่จริงๆมันมันน่ารำคาญมานานมากแล้วแหละนะครับ <laughs> นะครับ ทีนี้ถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ทีม speed สอง เกจเนี่ย ไอ้ที่แบบว่ามาวัดตัวเร่งเกจกันตัวแรก แล้วก็แบบวัดเอ็นมะกันตัวแรกนู่นนั่นเนี่ยนะครับ ที่แบบเอ็นมะสาบเสร็จนะครับ ก็อาจจะมีการเร่งเกจ มีการทำนู่นทำนี่กันเกิดขึ้นนะครับ มันจะหายไป มันจะหมดไปเว้ย มันจะโดนเคาน์เตอร์ด้วย Kido sp นะครับ คุณคิดดูนะเว้ย การที่คุณแบบว่า ต้องมาเจอกับเกจของไทชะ เกจของไอ้พวกตัวเร่งเกจ เจอคาไมเบิลเร่งเกจอย่างเงี้ย มันน่ารำคาญมากนะครับ แล้วในปัจจุบันเนี้ยที่มันมีไอ้ซูซานโออะโดดเข้ามาอยู่ใน meta นะครับ คุณเคยเจอทีมซูซานโอคาไมปะล่ะ ไอ้เชี่ยคาไมเบิ้ลสามสี่รอบ บึ้ง แล้วก็แม่งกด skill กด skill นะครับ เล่นเกจเล่นเกจแม่งตามกันมาทั้งทีมนะครับ หรือคาไมแม่งกดให้ไอ้ตัวซูซานโอเนี่ยแม่งแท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 งเอานะครับ ไอ้พวกนั้นอะแม่งจะจะหายไปหมดเลยเว้ย เราจะไม่ได้เราจะไม่ต้องรำคาญกับไอ้สิ่งสิ่งนั้นแล้วอะเข้าใจปะคือแบบว่า ถ้าเปิดเกมมาปุ๊บใช่ปะคิโดกลางเขตอัตโนมัติอะนะครับ บึ้ม ทุกตัวในเกมนะครับ ไม่สามารถขยับแถบ turn หรือเล่นเกจได้เนี่ย โอ้โห คือชีวิตมันจะมีความสุขมากนะครับ การที่เจอคาไมสอง turn มึงให้ก็ให้มึงเบิ้ลเบิ้ลไปดิ เออ แต่เล่นเกจไม่ขึ้นนะคิโด เอส พี อยู่นะครับ หรือเจอไทชะนะครับ เจอไทชะเนี่ย ไอพวกที่ step ไทชะเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไทชะเนี่ย speed จะสูงๆใช่ปะและตัวต่อๆมา speed มันก็จะช้าลงเรื่อยๆเว้ย แล้วทีเนี้ย ถ้ามีคิโดอยู่ใช่ปะบึ้มมาปุ๊บ ไอ้เหี้ยเขตไทชะ มันก็จะแบบโดนเคาน์เตอร์นะครับ ไทชะก็จะเหลือแค่ว่ามี skill สองเอาไว้คุมนะครับ ทีเนี้ยไอ้พวกทีมไทชะที่มันเล่นใน step ของการเอาไทชะมาเป็นหนึ่งเป็นแบบประหนึ่งเหมือนตัวเอาไว้เล่นเกจเพราะไทชะไทชะการเล่นเกจของไทชะเนี่ยมันแบบมันค่อนข้างกวนส้นตีนเลยนะครับ <laughs> ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าพอเข้า turn เรามันก็จะเล่นเกจของฝั่งไทชะนะครับ ซึ่งทีเนี้ยถ้าคิโด เอส พี นะเว้ยมันทำ skill ออกมาแบบอย่างที่ผมหวังอะ่ะ ก็คือแบบมาถึงกลางเขตเลยทุกตัวละครในเกมเนี่ยแม่งไม่สามารถขยับแถบ turn หรือว่าเล่นเกจอะไรกันได้เนี่ย มี mechanic เกี่ยวกับอะไรตรงเนี้ยนะครับ โดนล็อกแถบ turn นู่นนั่นนี่ blah blah นะครับ ผมบอกเลยว่า มันจะกลายเป็น ตัวละครที่พลิก หน้าประวัติศาสตร์ การเล่นนะครับ คือทุกวันนี้มันจะ เล่นกันแบบ เหมือนมันจะเล่นช้านะ แต่มันก็เล่นเร็วนะครับ ทุกตัวเนี่ยมันเร็วกันเกือบหมดนะครับ และยิ่งถ้าเกิดเจอไอ้ซูซานโอคาไมบวกเอ็นมะอะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่แบบโอ้โห เจอคาไมแล้วนะเว้ย น่ารำคาญไม่พอนะ คาไมแม่งเบิ้ล turn เว้ย แล้วแม่งเล่นเกตเล่นเกตเล่นเกตกันนะครับ หรืออาจจะเจอไทชะเนี่ยนะครับ ไทชะเนี่ยผมพูดเลยนะ มันไม่จำเป็นต้องมาคุมหัว หรือว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นอมตะจาก skill สองแจกสถานะอะไรนะเว้ย ไทชะเนี่ยแค่ยืนอยู่บนสนามโง่ๆแล้วได้กลางเขตของมันอะได้เล่นเกตเล่นเกตจากตัวเขตไทชะเนี่ย แม่งก็คือโคตรแม่งโคตรจะน่ารำคาญแล้วก็โคตรจะแบบน่าเบื่อมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าไทชะตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่น่ารำคาญแบบขั้นสุดนะครับ เขตเขตของมันเนี่ย เป็นเขตที่ดีดีเกินไปนะครับ กลางเขตฟรีนะครับ เขตอยู่ตลอดกาลนะครับ ก็คือแบบ what the fuck เขตมึงเล่นเกตตลอด แล้วก็คือการเงื่อนไขการกางเขตของมึงก็แค่เข้า turn นะครับ แล้วการเข้า turn ของมันเนี่ยแม่งก็คือแบบแค่เข้า turn เลยจริงๆนะเว้ย เออ ไอ้เหี้ย แล้วก็คือการเข้า turn ก็อาจจะ speed ไปสูงๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าตอนนี้มันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ มันน่ารำคาญมานานแล้วแหละนะครับสำหรับ ไอ้เขตไทชะเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมันฟรีไปหน่อยนะครับ มันกางเขตฟรีไม่พอแถมเขตมันก็อยู่ไปตลอดกาลนะครับ ทีเนี้ยผมอยากให้การมาของคิโดเนี่ย คือ skill แม่งเป็นประมาณที่ผมบอกไปเลยเว้ย ก็คือมาถึงนะครับคิโดกางเขต ทุกตัวละครในเกมนะครับ ไม่สามารถมีการเล่นเกตได้นะครับ โอ้โห ถ้ามาทำอย่างนี้ได้นะ ผมบอกเลยว่าหนาวนะครับ ไอ้พวกเล่นไทฉานเนี่ย จะได้รู้สึกนะครับว่าเขตมึงอ่ะ การเล่นเกตหรืออะไรของมึงเนี่ยมันโกงไปนะครับ ไอ้พวกเล่น speed สอง gauge ใน พี วี พี นะครับ หนาวแน่นอนนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกคือต่อให้มึงจะเอาใครมาเล่นเกตก็ตามนะครับ แต่ด้วยการที่เรามีคิโดเนี่ย สมมุติว่ามันเลือกไทชะมาเลือกเมง เอส พี มาเลือกคาไมมานะครับนู่นนั่นนี่นะครับ ลง ไอตัวคิโด เอส พี ลงไปปังในสนามไม่สามารถเล่นเกตได้นะครับ เพราะมันมีเขตคิโดอยู่ โอ้โห ผมบอกเลยว่า มันจะเป็นอะไรที่แบบดีอ่ะ เออ คุณมึงเข้าใจไหมมึงมึงเข้าใจอารมณ์แบบว่า กูลงคิโดมาปุ๊บ ไอพวกเหี้ยที่แม่งจะเล่นการเล่นเกตแบบกวนตนกวนตีนกวนตีนอ่ะ มึงจบนะครับ อืม อะไรแบบเนี้ยนะ ก็ อันนี้ก็คือการมโนล้วนๆนะครับว่ามันจะมีนะ แต่สิ่งที่ผม เดาๆนะครับ ผมว่าไอ้ mechanic ของ skill ในการ ล็อกแถบ turn ของศัตรูเนี่ยน่าจะยังมีนะครับ น่าจะน่าจะมีในในคิโด SP นะครับ แต่แค่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่รูปแบบที่ผมอยากได้อะก็คือเป็นเขตไปเลยเว้ย เออ แล้วก็คือถ้าคิโดอยู่ในเกมเนี่ย ก็จะไม่สามารถมีการเล่นเกตนู่นนี่กันได้นะครับ ก็มันก็อาจจะมีวิธีปลดเขตออกนะ ไม่ว่าจากการยังไงอะกดคล้ายๆกับเขตของไอฮันเนียก็ได้นะครับ หรือ ตัวคิโดเนี่ยอาจจะ มี mechanic เกี่ยวกับการกางเขตหรืออะไรนู่นนั่นเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้มีก็คือการล็อกแถบ turn ทั้งหมดของศัตรูนะครับ หรือว่าทั้งหมดในสนามเลยก็ได้ ก็จะยิ่งดีเลยนะครับ เนาะโอเคนะก็ มามโนประมาณนี้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ความรู้สึกผมโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่โอกาสที่ไอ้ skill ล็อกแถบ turn อ่ะจะอยู่ในในคิโด SP เนี่ยผมว่าน่าจะมีนะครับ น่าจะมี แต่โอกาสที่จะเป็น skill เขตแล้วก็ ทำให้แบบฝั่งศัตรูไม่สามารถเร่งแถบ turn ได้เลย หรือว่าทำนู่นทำนี่ได้เลยเนี่ย ผมว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เพราะว่าอืมมันอาจจะดูโกงไปนะเออ มันก็อาจจะดูโกงไปนะครับสำหรับ ที่มโนมานะครับ แต่ถ้าได้ก็ผมว่าก็โอเคอ่ะเออ ถ้าได้นี่ดีเลยนะครับ มันก็จะแบบ เป็นยังไง มันก็จะทำให้แบบ meta เนี่ย มันจะได้พลิกพลิกไปเล่น อีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับ ก็คือแบบมันจะไม่ต้อง speed จ๋าเหมือนทุกวันเนี่ยนะครับ อย่างทุกวันเนี้ยนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ทีมใน meta ที่เล่นเกี่ยวกับเกจที่แบบน่ารำคาญน่ารำคาญนะ ก็ไอยามาอารุณนะครับ ที่มาอาจจะมากับไทชะมากับอะไรพวกเนี้ยนะครับ ถามว่าในปัจจุบันเนี่ย ไอ้น้องปลาทองเนี่ย น้องปลาทองแม่ง ไอ้น้องปลาทอง SP นะ มัน มันยังไงอ่ะ มัน มัน มันไม่ได้กินอ่ะ เออ มันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ไอ้ปลาทอง SP อ่ะนะครับ แต่ถามว่ามัน มันพอหยุด หยุดได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งอ่ะนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนในตัวของคิโดไง คิโดก็คือมันล็อกไปเลยนะครับ แต่น้องปลาทองเนี่ย อืม น้องปลาทองมัน มัน มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะความรู้สึกผมว่า <laughs> นะครับ แต่ว่าน้องปลาทองเนี่ยมันก็มาหยุด หยุดเกตได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ต้องบอกว่าได้อยู่ มันก็ไม่ได้ได้อะไรมากนะครับ ก็ถ้าเกิดคิโดมานะ ไอ้พวกยามาอารุณนะครับ ที่แม่ง จะมาเร่ง speed เร่งเกตตัวเองนะครับ หรือว่าจะเป็นไทชงไทฉะอะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่แบบที่จะวนรอบตัวเองมาเยอะๆ มีการเร่งเกตนู่นนั่นนี่อะไรนะครับ กลับมานะครับ ก็จะ โดนนะ โดนล็อก turn ไปเลยนะครับ ยามาอารุณก็ตายนะ ไทชะ เอส อาร์ ก็ตายนะครับ ไอ้พวก speed สองเกตสามเกตก็ตายนะครับ ผมบอกเลยว่า จุดจบของพวกเนี้ย มันจะได้มาถึงสักทีนะครับ นะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะทำหรือเปล่านะครับสำหรับไอตัวคิโดที่จะมาล็อกแท็บ turn ศัตรูทั้งหมดนะครับก็ขอให้มัน ขอให้มันขอให้มันเป็นอย่างที่ผมหวังเถอะ <laughs> มันจะได้เป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับนะว่าเออคุณเจอว่าล่ะไอ้เหี้ยไอ้ยามะเนี่ยโอ้โหคือแบบ แถบ turn turn มันมาแบบมาไวมากๆนะครับแล้วก็มาติดอรุณมาสับอรุณมาสับอรุณนะครับหรือจะเป็นไทชะนะครับที่แบบโอ้โหเร่งเกตกันมา speed สองเกตที่แบบคอมงคอมไมเบิลที่แบบเร่งเกตกันแบบ เร่งกันจนน่ารำคาญนะครับเออนะครับยิ่งยามะอรุณเนี่ยยิ่งตัวน่ารำคาญเลยนะครับก็คือถ้าเกิดคุณโดนยามะอรุณตีสักทีสองทีเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเป็นยามะอรุณที่เอา speed คุณมากๆนะครับคุณแทบจะไม่ได้ขยับเลยนะเว้ยเออถ้าคิโดลงมาปุ๊บล็อกแท็บ turn ศัตรูทั้งหมดคือมันโดนล็อกแท็บ turn นะเว้ย จบไอ้พวกเนี้ยจบนะครับทุกอย่างจบ คิโด SP จะมาหยุดสงครามครั้งนี้เองนะครับ <laughs> นะก็ขอให้มันเป็นไปอย่างที่หวังแล้วกันนะก็คือ ล็อกแท็บ turn คือแบบ อันเก่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันล็อกสองตัวหรือสามตัวนะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะสองตัวมั้งเออ สองหรือสามนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นคิโด เอส อาร์ ด้วยนะครับสามมั้งสามหรือสองนี่แหละนะครับแต่รู้สึกมันไม่เกินเนี้ยมันน่าจะสามหรือสองตัวนะครับแล้วก็ตัวเงื่อนไขก็คือคิโดมันต้องได้ตีตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับแต่ทีนี้ถ้ามันเป็น SP อ่ะก็อย่างที่ผมบอกผมอยากจะให้มาถึงแม่งเป็นเขตไปเลยอ่ะก็คือแบบ มาถึงกลางเขตล็อก turn ศัตรูทั้งหมดจบนะครับพวกมึงจะได้ไม่ต้องมาเร่งเกตมาแทรก turn มาแบบ มาทำอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งน่ารำคาญมากในปัจจุบันเนี้ยนะครับ <laughs> นะโอเคนะครับก็สำหรับมโน skill Kido sp วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็รอดู ว่าถ้ามันเข้าจริงๆแล้ว skill มันจะประมาณไหนนะครับแต่ผมว่าไอตัวล็อกแท็บ turn เนี่ยน่าจะยังอยู่นะครับแต่ว่า skill อื่นๆเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาทำมาแบบไหนนะว่า มันจะเป็นอะไรอย่างไรนะครับโอเคนะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายไปละ